สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Crypto Clinic นะคะ วันนี้นะคะกวางก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยนำเงินบาทเข้า Binance TH กันค่ะ เพื่อที่จะเริ่มการเทรดครั้งแรกเนาะเราก็ต้องเอาเงินจากธนาคารนะคะของเราเข้า Binance TH ก่อน เดี๋ยวทำยังไงเราไปดูกันในคลิปนี้ค่ะ วันนี้นะคะกวางก็จะสอนเอาเงินบาทเข้า Binance TH นะคะ หลังจากที่เรามีบัญชีแล้วก็ยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถทำตามกวางตามคลิปนี้ได้เลย ส่วนใครที่ยังไม่มีนะคะ ไปดูคลิปนี้ก่อนนะคะ เราต้องสมัครแล้วก็ยืนยันตัวตนก่อน อันดับแรกค่ะ ไปที่กระเป๋าเงินของเราขวาสุดนะคะ แล้วก็กดที่เงินฝากค่ะ ทีนี้เขาจะขึ้นว่าเป็นคริปโตกับเงินบาทใช่ไหมคะ ให้เรากดตรงคำว่าเงินบาทได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เขาก็จะมีไทยบาทอันนี้ขึ้นมา ให้เรากดตรงไทยบาทนี้ค่ะ กดได้เลย อ่า ก็จะขึ้นว่าฝากเงินบาทนะคะ ตรงนี้ค่ะ เราสามารถกดได้เลยนะคะ ว่าเราจะฝากจำนวนเท่าไหร่ ซึ่งการเทรดแต่ละครั้งอะค่ะ เขาให้ฝากขั้นต่ำร้อยหนึ่งก็จริง แต่ว่าการเทรดอะค่ะ ส่วนใหญ่ขั้นต่ำจะอยู่ที่ สามร้อยถึงห้าร้อย บาท ก็กวางก็แนะนำให้เอาเข้าไปเลยนะคะ หนึ่งพัน บาท หรือ ห้าร้อย บาทไปเลย เราจะได้เทรดได้ทุกตัวนะคะใน Binance TH ก็พิมพ์ตัวเลขที่เราต้องการได้เลยค่ะ อย่างกวางก็ หนึ่งพัน นะคะ ก็พิมพ์ตัวเลขไปค่ะ แล้วก็ตรงนี้เลือกวิธีฝากเงินนะคะ เขาก็จะให้ใช้เป็นวิธี Mobile Banking นะคะ เราก็กดไป เราใช้ Mobile Banking อ่า เราต้องการฝาก หนึ่งพัน บาท เรียบร้อยนะคะ ก็จะขึ้นปุ่มให้กดยืนยันสีเหลืองด้านล่างนะคะ กดยืนยันได้เลย อ่า ทีนี้นะคะ กวางเนี่ยมีบัญชีอยู่แล้วนะคะ ที่ใช้นะ แต่เพื่อนๆที่ยังไม่มีบัญชีอะค่ะ สามารถกดใช้บัญชีอื่นอย่างนี้ได้เลย กดบวกบัญชีปุ๊บ แล้วก็จะขึ้นมา เขาจะขึ้นชื่อของเรานะคะ บัญชีนั้นจะต้องเป็นบัญชีที่เป็นชื่อของเราเท่านั้นนะ เป็นของเจ้าของบัญชี Binance TH ชื่อต้องตรงกันนะคะ ไม่งั้นน่ะเขาไม่ให้ทำการฝากหรือถอนเงินนะคะ โอเค ทีนี้เขาก็จะล็อกชื่อของเราไว้ แล้วก็เราก็เลือกชื่อธนาคารได้เลย ก็จะมีทุกธนาคารเลยนะคะ ในประเทศไทยส่วนใหญ่แล้ว เราก็เลือกธนาคารที่เราใช้ได้เลย แล้วก็กรอกเลขบัญชีธนาคารนะคะเลขบัญชีก็ดูได้จากสมุดบัญชีของเรานะคะ หรือดูได้จากแอปธนาคารก็ได้ เขาจะมีบอกอยู่ ใส่เสร็จกดยืนยันค่ะ ยืนยันเสร็จเขาก็จะขึ้นว่า เดี๋ยวเราจะได้รับ หนึ่งพัน นะ แต่วิธีการก็คือเราจะต้องโอนเข้ามาค่ะ อ่ะ ทีนี้ปุ๊บ คิว อาร์ Code เขาก็จะให้บันทึกภาพหรือเราจะแคปหน้าจอก็ได้ นี่เรากดบันทึกนะคะ เสร็จแล้วค่ะ หลังจากนั้นเราจะไปเข้าที่แอปธนาคารของเรากันเลย ที่เรากรอกไปเมื่อกี้นะคะ สมมุติเรากรอกไทยพาณิชย์ เราก็ไปโอนจากไทยพาณิชย์บัญชีที่เรากรอกเท่านั้นนะ ถ้าเรากรอกกสิกร เราก็ต้องโอนจากกสิกรเข้ามาค่ะ โอเค ทีนี้เราก็สแกนโอนเงินตามปกติเลยจำนวน หนึ่งพัน จำนวนตามที่เรากรอกนะคะ เสร็จแล้วก่อนที่จะกดยืนยันตรงนี้หน้านี้นะคะ เราจะต้องโอนเสร็จแล้วเท่านั้นนะ โอเค หลังจากที่เราโอนเสร็จแล้วค่ะ กดยืนยันได้เลย โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็สามารถเช็คได้ว่าเรามีเงินเป็นไทยบาทแล้วนะคะ ในบัญชี Binance TH หนึ่งพัน บาทนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ แต่ก่อนที่จะเทรดค่ะ กวางจะสอนอีกอย่างหนึ่งให้เพื่อนๆ ก็คือการเปลี่ยนจากเงินบาทเป็น ยู เอส ดี ที ค่ะ เพื่อที่จะสามารถเทรดได้ทุกคู่เหรียญใน Binance TH นะคะ ก็วิธีการก็ง่ายมากๆเลยค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะ ไปที่ตลาดค่ะ แล้วก็กด Search ยู เอส ดี ที ทับไทยบาทแบบนี้นะคะ เราก็จะเห็นว่า สามสิบสี่ บาทจะเป็น หนึ่ง ยู เอส ดี ที นะคะ เฉลี่ยเฉลี่ยตอนนี้ก็อยู่ที่ สามสิบสี่ บาทกว่านะคะ เราก็ต้องกดทำการซื้อค่ะ แต่ทีนี้เมื่อกี้เรามีไทยบาทแล้วเนาะ เราก็กดเลื่อนแถบมาเลย เลื่อนแถบมาด้านขวาสุด เสร็จนะคะ เราก็จะกดซื้อ ยู เอส ดี ที ได้เลยค่ะ พอกดซื้อเสร็จนะคะ เราก็จะได้ ยู เอส ดี ที เข้ามานะคะ ในกระเป๋าเงินของเรา อ่าเสร็จเรียบร้อย เราก็จะเขาก็จะบอกว่า หนึ่งพัน บาทสำเร็จนะคะ เรียบร้อยค่ะ เราพร้อมกับการเทรดแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าเทรดยังไง เดี๋ยวดูคลิปถัดไปได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กวางด้วยนะคะ บ๊ายบาย
คำเตือน คริปโตเคอเรนซีและโทเค็นดิจิทัลมีความเสี่ยงสูง ท่านอาจสูญเสียเงินลงทุนได้ทั้งจำนวน โปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้